สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพามาที่แปลงนาประเทศไต้หวันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นฤดูการเพาะปลูกข้าวนะครับ ก็หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเป็นคันนาปูนแล้วเนี่ยเขาจะเอาเครื่องจักรขึ้นลงอย่างไรนะครับ ก็จะมีในส่วนของสะพานนะครับ ก็เป็นทางลงนะครับ ทางลาด ก็จะอยู่บริเวณหัวมุมคันนานะครับ ก็จะมีทุกแปลงนะครับสำหรับขึ้นลง อันนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ถ้าเป็นทางหลักเนี่ยรัฐบาลจะเป็นคนลงทุนให้นะครับ ส่วนถ้าเป็นในแปลงนาของชาวนาเองชาวนาก็จะไปจัดการเองนะครับ เรื่องของคันนาปูน นะครับ ข้อดีก็คือ เรื่องของการเพิ่มพื้นที่การเพาะปลูกแน่นอนนะครับ เรื่องป้องกันน้ำรั่วซึมนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดการวัชพืช แล้วก็สัตว์อยู่อาศัยตาม คันนาก็จะ ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้ก็เป็นทางลาดนะครับสำหรับเครื่องจักรขึ้นลง เครื่องจักรขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปักดำเสร็จนะครับ สังเกตนะครับ ระดับน้ำ ถ้าเป็นทางหลักเนี่ยจะอยู่สูงกว่านานะครับ ก็จะสามารถปล่อยเข้าได้เลย ที่นี่พื้นที่มีน้อยนะครับ ใช้สอยอย่าง คุ้มค่าครับ